พี่พิมพ์ หนูเริ่มมีรายได้จาก TikTok แล้วอะแบบนี้หนูต้องแยกบัญชีเงินฝากธนาคารปะ
เฮ้ยเก่งอะมีรายได้จากค่าคอมแล้วเหรอ ไอเรื่องบัญชีธนาคารอะพี่แนะนำไว้สองอย่าง
สองแบบเลยอะพี่ เล่าให้หนูฟังหน่อยดิ
แบบแรกก็คือให้เราเปิดบัญชีเงินฝากธนาคารน่ะแยกอีกบัญชีหนึ่งเลย เพื่อที่จะรับรายได้จาก TikTok โดยเฉพาะ
อ๋อ แล้วมันดียังไงอะ
ข้อดีของมันก็คือว่าเราจะรู้เลยว่าทั้งปีอะเรามีรายได้จากค่าคอมตัวนี้เท่าไหร่ แล้วพอตอนสิ้นปีตอนที่เราจะยื่นภาษีก็สามารถเอายอดรวมจากบัญชีธนาคารตรงเนี้ยไปยื่นได้เลย
แล้วอีกแบบอะคะ
อย่างที่สองก็คือว่าเราใช้บัญชีส่วนตัวเรานี่แหละ แต่จะบอกว่าจะต้องมีการจดบัญชีรายรับรายจ่ายอะไรให้ครบถ้วน แล้วก็จดทุกบาททุกสตางค์เลยนะ คือไม่งั้นนะตอนที่เราคิดภาษีอะเราจะปวดหัว เพราะว่าบัญชีเนี้ยมันจะรวมทั้งรายได้ที่เราได้รับจาก TikTok แล้วก็รายได้จากทางอื่น เช่น เพื่อนยืมตังค์เพื่อนจ่ายค่าข้าว คืนค่าข้าวมาให้ หรือพ่อแม่ให้
อืม
มันก็จะอยู่ในบัญชีนี้ทั้งหมด ถ้าเกิดว่าไม่จดรายรับรายจ่ายไว้ดีๆอะตอนยื่นภาษีจะมีปัญหา
โห ฟังดูยากกว่าแบบแรกอีก
ตัวเองก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันว่าตัวเองอาจจะเลือกแบบไหน
แล้วถ้าหนูอยากใช้เงินจาก TikTok อะพี่
ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้เงินจาก TikTok ถูกปะ เราก็แค่ถอนเงินจากบัญชีที่เรารับเงินอะมาไว้ในบัญชีส่วนตัว แล้วก็ใช้จ่ายในบัญชีนั้น แต่ไอตัวบัญชีที่เรารับเงินจาก TikTok อะพี่แนะนำให้เราเหลือตังค์ไว้ในบัญชีด้วย เผื่อว่าตอนยื่นภาษี
พอเห็นภาพละ แต่ขออีกทีได้ปะ